กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MONKEY D ART นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Genshin นะครับผมนะ
お前もサボることがあるんだな。
ก็วันนี้โอกาสดีนะครับนะ ผมก็ได้ตะลุงตะลองตะลุงตะลองตะลุงตะลองนะครับ ไปทั่ว map เลยนะครับนะ จนผมได้มี quest หนึ่งนะครับ ก็ได้ทำไป แล้วเผอิญนะครับ แม่งกลายเป็นแบบเหมือนเป็น quest ลับอะ่ะ มันแบบมันต้องไปวิ่งนู่นวิ่งนี่วิ่งนั่นนะครับนะ ก็ไม่รู้ quest นี้มันชื่ออะไรเหมือนกันนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวกำลังจะบอกนะครับว่าของรางวัลที่ได้จาก quest นี้เลยก็ แลดูน่าสนใจนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราขอลงไปดูก่อนครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ของรางวัลถ้าทำเสร็จทั้งหมดนะ ต้องขอโทษทุกคนเลยนะครับ ผมรีบร้อนไปหน่อย ผมกด F กดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา อีก ไอ ดีหนึ่งของเพื่อนผมเนี่ย เดี๋ยวมาทำให้ดูสดๆร้อนๆนะครับนะ ก็สำหรับของรางวัลที่ผมได้สำหรับ ไอ ดี นี้นะ ก็เป็นอันนี้เลยครับ Artifact นี่เลยครับ ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะ ก็ status สองเซตนะครับ เพิ่มความเสียหายของการโจมตีปกติและการชาร์จโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่เซต ภายใน แปด วินาทีหลังจากใช้ skill ธาตุความเสียหายของการโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะ แต่มันเป็นอาวุธ สี่ ดาวสีม่วงนะครับ นะ quest นี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเหมือนกันนะ แต่เอาเป็นว่าผมขอเรียกมันว่า quest นกแล้วกันนะครับ นะเพราะเราต้องบินมาจากข้างล่างนะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตา นี่ คือเราต้องไปปลดล็อก quest จากตรงกลางนั่นก่อนนะครับ ตรงกลางตรงนั้นอะที่ผมเอาหัวเนี่ยดูผมนี่ นะพอปลดจาก quest นี้ปุ๊บ มันก็จะให้ทำนู่นนี่นั่นเลยนะ ไม่ไม่ไม่ข้างล่างเรานะ ขอโทษนะครับพูดผิด ก็เราต้องไปปลด quest ข้างล่าง อันนี้ก่อนนะครับ นี่
予想外だぜ。
อ้าวตายเฉยเลย อร่อยเฉย <laughs> โอเคครับ โอเค ก็คือว่าเราต้องมาปลด quest ตรงนี้ก่อนนะครับ เราต้องมาอ่านก่อนนะ นี่ ผู้ที่ต้องการจะขึ้นไปจะต้องก้มลงกราบไหว้ภูเขาทั้งสาม เฝ้ามองดูแลทั้งสามของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาว และนกมงคลทั้งสามจะส่งสัญลักษณ์มงคลออกมา อืม เราต้องตามหานกสามตัวนะครับผมนะ ซึ่งนกสามจุดนั้น อยู่ตรงนี้นะครับ สามจุดนี้นะ ข้างหน้าผมนั้นหนึ่งจุดนะครับ หันหลังกลับมา ตรงนี้ครับ ตรงจุดเกิดอีกหนึ่งจุดนะครับ หันหลังก็ไปอีกปุ๊บหนึ่ง อยู่ข้างหลังเลยครับ นู่นเลยอ่ะแต่ตอนนี้มันมีหมอกนะครับนะก็เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่ามันไปยังไงนะครับนะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเปิดดูขอเปิดแผนที่ก่อนเดี๋ยวต้องมีมาถามแน่นอนว่าพี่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 อยู่ map ไหน map ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอขยายซูมออกไกลๆหน่อย นะ ก็เริ่มต้นจากเมืองหลักปุ๊บทิศตะวัน ตะวันตะวันเฉียงซ้ายนะ <laughs> ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับตรงดิ่งยาวมาเลยนะครับนะ ตามนี้นะครับซูมใกล้ๆเลย นะครับ ก็เดี๋ยวสามจุด เดี๋ยวเริ่มขอทำตัวเพื่อนเลยละกันนะครับนะ โอเค ตัดอันเซฮันอันเซโยนะครับนะ ตอนนี้ เราจะมาเริ่มทำไปพร้อมกันนะครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยการเกิดที่จุดตรงนี้ก่อนนะ เพื่อจะได้ ไม่งงกันนะครับนะ หลังจากที่เกิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ศิลาข้างบนนะครับนะก็ เดี๋ยวขอ ตัดไปอยู่ตรงนั้นละกันนะครับนะ โอเค ตัด โอเคครับผมนะเราก็มา teleport มาอยู่ถึงที่จุดที่จะเริ่มรับ quest นะครับนะเดี๋ยวจะกดให้ดูว่ามัน quest มัน ขอตั้งชื่อ quest ว่านกมงคลแล้วกันนะครับนะ โอเค โดยที่จุดแรกนะครับผมนะเพื่อนผมก็ทำไปแล้วนะครับแต่ก็ยังหาอีกสองจุดไม่เจอนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเลยขอถืออาสานี้นะครับนะ ขอบคุณเพื่อนมากเลยนะครับที่ให้มารีวิวนะครับผมนะจุดแรกนะครับเราจะอยู่ตรง ต้องบอกว่ามุมยังไงดีอะ เอาเป็นว่ามุมตรงนั้นแล้วกันนะครับนะกด เอ็ม ขึ้นมา เน้นตัวอักษรเป็นหลักนะครับเอาเป็นว่าทิศเหนือเฉียงซ้ายนะครับนะ ก็อยู่ที่จุดบนภูเขาตรงนั้นนะครับนะส่วนพิธีการไป เดี๋ยวผมจะไปให้ดูสดๆเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวใช้ความเร็วคูณสองคูณสามมาเลยแล้วกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปจุดแรกที่เพื่อนผมส่องประกายแสงก่อนนะครับผมนะโอเคไปแบบแฟลชประกายแฟลชเลยนะครับผมนะ โอเคครับผมนะ จุดแรกของเราก็จุงนี้นะครับ เนี่ยมันเป็นมันเป็นนกนะเนี่ยนะ โดยที่เรายังไม่ได้ส่งแสงประกายเนี่ยใส่ไอ้ quest หลักของเรานะครับ เราก็ทำการกด F <laughs> ผมเล่นในคอมนะ ก็หมุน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 นะครับ ให้มันเป็นทิศทางที่มันตรงกับตรงนี้นะครับนะ มันก็จะส่งแสงนะครับผมนะ แล้วเราต้องทำอีกสองตัวนะครับผมนะ โอเค ผมจะกด M ขึ้นมาว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วผมก็ ขออนุญาต mark ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เพื่อไม่งงนะ เอาเป็นตรงเครื่องหมายตกใจแล้วกันนะครับ โอเค นะ ตรงจุดนี้นะครับ ใกล้ๆ checkpoint ของจุด warp ตรง ทิศบนนะ ก็ห่างไกลอยู่นิดนึงนะ
行動するのだ。
โอเค เดี๋ยวผมจะ teleport ไปตรงจุดเดิมนะครับผมนะ
ここにとどまっているわけにはいかない。
ก็ จุดที่สองไปยังไงนะครับ โอเค ตัด โอเคครับผมนะ จุดแรกเราก็ผ่านไปแล้วนะครับนะ จุดแรกขอเรียกว่าต้นไม้แดงแล้วกันนะครับนะ ก็ต่อไปจุดต่อไปนะครับ จุดที่สองเลยนะครับนะ จุดนี้ใกล้มากๆครับผมนะ เห็นอะไรที่มันเรืองแสงไหมครับ ตอนนั้นแหละครับผมนะ จุดที่สองของเรานะครับ กระโดดไปเลยสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะผม เกมสวยมากเลยนะครับนะ เล่นในคอมนี่คือแบบประทับใจสุดๆนะครับ แต่น่าเสียดายนะ โทรศัพท์ผมไม่ลง จุดที่สองนะครับผมนะ ก็อยู่ตรงข้างล่างเรานะครับนะ ก็ ลงมาได้เลย โอเค เพื่อจะไม่ตายอีกรอบที่สองครับ ผมจะลงแบบ safe ๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะ ถ้ายังไม่หมุนก็หมุนให้ตรงนะครับ หมุนให้มันชี้กับภูเขานะครับผมนะ cutscene อ่า ทีนี้เราก็ปลดล็อกจุดที่สองแล้วนะครับ นะ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวต้องมีมาถามผมแน่นอน แผนที่อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวขอ mark ไว้ก่อน ใกล้ๆจุดเกิดนะครับนะ ตรงจุดที่สองนะครับ จุดแรกอยู่ต้นไม้แดงนะ จุดที่สองตรงหินใหญ่ๆตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ขอไม่ตัดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีขึ้นให้มันไวๆไอ้ข้างบนน่ะนะ เดี๋ยวบางทีแบบขึ้นอย่างเงี้ย อาจจะขึ้นไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกันนะครับ เมื่อเรา teleport มาตรงนี้นะครับ บินนะผมมาบินไปด้านซ้ายนะครับ คุณจะเห็นอะไรที่มันเขียวๆอยู่ข้างหน้าเราตรงนั้นน่ะ นะ แล้วก็บินไป แถมแถมให้นะครับนะ วิธีขึ้นเผื่อแบบเดี๋ยวหัวร้อนกันว่าโอ้ยขึ้นไม่ได้ตกเหวตายนะครับนะ โอเคแล้วมาเหยียบหินตรงนี้นะแล้วก็จะขึ้นได้นะก็ขึ้นไป อ๋ออ๋อ อ่าเมื่อเราขึ้นมาเสร็จนะครับตรงนี้จะมีหินฟรีหนึ่งก้อนนะก็ทำลายเก็บเก็บไปแต่เราจะไม่เก็บนะครับนะ อ่าตรงนี้การพอเหยียบปุ๊บจะมีลมขึ้นนะครับ spacebar สองครั้งในโทรศัพท์กดตรงไหนไม่รู้นะครับนะ บินมาเสร็จปุ๊บมาเกาะตรงนี้เลยครับนะเกาะตุ๊กแกนะ โอเคทีนี้เราก็ไต่นะครับไต่แบบตุ๊กแก ไต่ดีๆนะไต่ไม่ดีอาจจะตกเหวตายนะครับนะเรียบร้อย เอ็นเกม <laughs> ติดบั๊ก เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา โอเคครับโอเคโอเคใจเย็นๆนะใจเย็นๆอ่ะเดี๋ยวเรา stamina ก่อนครับ เราต้องขึ้นไปจุดตรงจุดนี้นะเมื่อกี้ผมรีบไปหน่อยนะ ขอโทษด้วยนะนะ อ่า อ่าจุดข้างหน้าผมนะครับจะสามารถที่จะเหมือนเป็นจุดบั๊กอะไม่รู้เหมือนกันอะแต่ มันยืนได้อะเอาง่ายๆ <laughs> โอเคไต่ขึ้นไปต่อนะครับ ทีนี้เราพัก stamina นิดนึงที่จุดที่สองนะ เหมือนไต่หอคอยอะ อ่าทีนี้เราก็มาพักตรงจุดนี้ นะครับจุดสุดท้ายแล้วก็ปีนขึ้นไปเลยนะ จุดมุ่งหมายของเราอยู่ข้างบนหัวแล้วนะเขียวๆอ่ะ อ่านะพิธีขึ้นก็ประมาณนี้นะครับนะ โอเคครับผมเราเราปลดล็อกจุดที่สองแล้วก็จุดที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ จุดสุดท้ายจะไกลหน่อยนะครับ โอเคครับผมนะเมื่อเรามาถึงบนยอดนะครับนะ ต่อไปครับจุดสุดท้ายนะครับจุดที่สามนะครับอยู่ตรงต้นไม้แดงอีกแล้วนะครับผมนะ ก็เห็นอะไรนะไหมครับที่มันวิบวับวิบวับอะ นั่นแหละครับคือจุดสุดท้ายของเรานะครับผมนะ ก็วิธีการไปก็เหมือนเดิมครับ สู่ความเบิงบานนั้นไกลโพ้น ตรงนี้มันอาจจะไกลนิดนึงนะแต่ก็จะทำความเร็วคูณสองเหมือนเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวขอตัดไปตรงนี้หน่อยนะครับ อ่า ตรงนี้มันมี checkpoint ด้วยนะครับนะ ก็แนะนำให้ไป กดจุด checkpoint ก่อนนะครับผมนะ แล้วค่อยไปหมุนไอ้นั่นนะ โอเค เดี๋ยวเราความเร็วเหมือนเดิมนะ เห็นจุดมุ่งหมายของเราไหมครับ กระโดดลงไปเลยครับผมนะ ยูฮู อ่า ไม่มีตายครับ เมื่อกี้มันเฟลนิดนึง โอเค หมุนครับ ทีนี้ก็จะ cutscene อ่า ทีนี้เราก็ปลดล็อกครบแล้วนะครับ สามมุมนะ ทีนี้เราก็ไปสู่ยอดหอคอยเลยนะครับผมนะ ก็ตัด ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนะ ทีนี้เราก็มาปลดล็อกสามจุดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ทีนี้เราก็มารับรางวัลกันดีกว่านะครับผมนะ ก็เหมือนเดิมครับ เปิดใช้งานกลไกนะ เข้าสู่ cutscene เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็จะมีลมหมุนแล้วนะ กด spacebar สองครั้งครับ เพื่อบินสู่ยอดหอคอย แต่เกมมันกักนะครับ มันยังบินไม่สุดนะ เราต้องไปเหยียบตรงนี้ก่อน โอเค เวลาเหยียบแล้วใช่ไหมครับ กระโดดเลยครับ spacebar สองครั้ง ทีนี้มันก็จะขึ้นสู่ยอดหอคอยนะครับนะ หันซ้ายนิดหน่อย เกาะ กระโดดขึ้นไปเอาของรางวัลเลยครับนะ แม่ เกมผจญภัยจริงๆครับ ขึ้นมาฉากแรกครับ cutscene อีกแล้ว อ่า นี่แหละครับ ของรางวัลนะ มี ไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ เมลี่สโตอะไรไม่รู้อะเก็บก่อน ไอเจโลคัตนะครับนะ แล้วก็จะมีกล่องรางวัลทั้งหมดสามกล่องนะครับผมนะ ก็ ขออ่านตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ สถานที่ที่สูงอยู่เหนือเมฆนี้สร้างขึ้นจาก Stone นะครับ Revolution Stone ก้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก เดิมทีมันเอาไว้เป็นวิหารส่วนตัวของฉัน ที่ฉันเอาไว้หลีกหนีจากความวุ่นวายของโลกและชีวิตประจำวัน สถานที่นี้ครั้งหนึ่งเคยถูกยึดครองโดยเหล่าเซียนเพื่อให้พวกเขาสามารถมุ่งเน้นไปที่การค้นหาความจริง ขั้นสุดท้ายในความสันโดษได้ทุกวัน ทุกวันนี้วังทาวชา Resolution ได้ถูกผนึกไปแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็คืนสถานที่นี้มาให้ฉันเสียที ถ้าอย่างนั้นก็เยี่ยมสุดๆไปเลย แต่ว่าฉันพอแล้วล่ะ ฉันอยากจะไปเดินเล่นบนโลกสักหน่อย ว่าจะไปร้านที่กิล พาดิส นั่นก่อน เขาว่ากันว่าเป็นที่ราบแห่งการจากไปและกลับมา หนึ่งชีวิตแลกกับอีกหนึ่งชีวิต <laughs> ให้เสียงภาษาไทยโดย MONKEY D ART Studio ก็โอเคครับ นอกเรื่องมานานๆละ เดี๋ยวขอเปิดของรางวัลเลยนะ เปิดตามกล่องเลยนะครับนะ ป๊าบ ป๊าบ ของรางวัลที่ได้นะครับนะ ก็ตามที่เห็นนะครับ ก็ได้ของเกลือ นะครับ แล้วก็ของที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้แหละที่ผมเปิดให้ดูนะครับ โอเค แล้วก็มีสูตรอาหารด้วยนะครับผมนะ จากการที่ดูฝั่งซ้ายนะครับผมนะ ก็กด enter รัวๆเพื่อรับครับ นี่สูตรอาหารเก็บไปให้หมดเลย เรียบร้อยครับผมนะ ก็ของรางวัลก็ตามที่เห็นนะครับนะ แล้วก็ได้ดาบ ไวท์ เทเซอร์สามดาวมาอีกหนึ่งอัน ขอดูหน่อยว่าดีหรือเปล่า อ๋อ ไม่ดีครับ <laughs> โอเค ก็ artifact นะครับนะ นี่เลยนะครับนะ โอ้เพื่อนผมได้ออฟดีด้วยนะ ออฟตรงนี้น่าจะสุ่มนะครับนะ ออฟดีด้วยเนี่ย โอเคครับผมนะ ก็จบไปแล้วนะครับนะสำหรับเควสนกมงคลของเรานะครับนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเควสลับหรือเปล่านะครับนะสามจุดนี้ก็ บังเอิญเดินผ่านมาเจอพอดีนะครับนะ แล้วผมอยากจะแชร์ข้อมูลนะครับนะ เพื่อให้ทุกคนเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานนะครับนะ ก็นั่นแหละครับ หนึ่ง subscribe ของทุกคนนะครับ ก็ถือว่าสนับสนุนผมแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย